พี่น้อง หลังจากเฮาเอาแหนมาปล่อยลงในป่าข้าวแล้ว พอมันขยายได้หลาย มีคนมาสั่งซื้อ เฮาก็สิมาตักเอาขึ้นไปขายพี่น้อง แหนงามๆ พี่น้อง นี่กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต งามๆ 5 กิโล 100 พี่น้อง พี่น้องสั่งมาหลายก็เลยมื้อนี้สิมาตักขึ้นเอาไปขายพี่น้อง ตักเต็มตะกร้า แล้วก็จะเอาไปใส่บรรจุถุงพลาสติก ส่งให้เพิ่นพี่น้อง แหนงามๆ ที่เฮามาปล่อยในป่าข้าว เพราะว่าใช้ประโยชน์จากแหนในการคลุมหญ้าแล้ว พอมันขยายได้หลายแล้ว เฮาก็สิมาตักเอาไปขายพี่น้อง พี่น้องที่เพิ่นต้องการเอาไปเลี้ยงสัตว์ เอาไปปล่อยลงไฮ่ลงนาคลุมหญ้า พร้อมกับเอาไปเลี้ยงสัตว์ เพิ่นก็สิสั่งมาพี่น้อง เฮาขายถืกๆ ขาย 5 กิโล 100 แหนงามๆ กำลังอยู่ในช่วงขยายพันธุ์นี่ งามๆ พี่น้องนี่ 5 กิโล 100 5 กิโล 100 แหนงามๆ พี่น้อง 5 กิโล 100 ตะกร้าตัก มันจั่งน้ำบ่ขังพี่น้อง แหนงามๆ ให้ถุงปุ๋ยมัน โล 100 บรรจุกระสอบ